อะไรนะ
ตามอยู่ไหนไม่รู้นครสวรรค์หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้นะวันนี้ยังเห็นนางมาคอมเมนต์แซวอยู่เลย
แน่นหมดแล้ว ยาว แน่นหมดเลย
แฟนนางหรือเปล่าไม่รู้
<coughs> แม่จ้อ แอล จี ที วี เค เอฟ ซี คิว พลัส ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้ทำนี้ได้เหรอ
ที่จริงเรื่องชีวิตแกทำเป็นสารคดีเรื่องหนึ่งได้เลยนะแม่จ้อ
สารคดีเกี่ยวกับโลกอะไร
ยังไม่ทันบอกเลย
สารสารคดีนี่มันก็สารคดีเนี่ยก็เกี่ยวกับสัตว์นะสารคดีเนี่ย
สารคดีสัตว์โลกอะไร ยังไม่ทันพูดเลย
มันหลอกไปหลอกไปที่นั่นที่
หลวงตาจ้อนอนได้แล้วเตรียมทำวัดเช้าค่ะ
เนี่ยมึงต้องถามแพรรี่นะอันเนี้ยกูไม่เคยกินนะ
เดี๋ยวตีสามหนูไปละหนูหนีละ
โอเคโอเค
เนี่ย
น้องนิกเราอยู่ต่อไหมเนี่ย
ผม
แล้วผมจะไปแล้วพี่
นะน่าจะไปต้องนานนั่นเธอ
อ๋อ
แต่มันมีนอกเรียนสาขาอะไรบัญชีเหรอ
หลับบ้างหรือเปล่าเนี่ยเธอเนี่ย
มันมีนอกแต่ในใน
ไม่หลับแล้วนิกไม่หลับอ่ะ
ไม่มันบอกมันเมาวันนี้มันบอกมันเมา
แต่ว่าว่าค่าเทอมมันแพงมากจริง
ปกติผมนอนสี่ทุ่ม
นะ
วันนี้ผมผม
ที่ผมเห็นว่าตอนนี้บอกว่า
วันนี้ผมเกเรนิดนึง
นะ
โอ้ยจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
ผมจะไปผมจะเป็นตำรวจแล้วจะไปเรียกลุงอยู่นครสวรรค์นั่น
อ๋อ
เออดีสพสบพยุหะ
ไม่นอนกับพี่ป่ะ
อ๋อสอบ
ฮะ
อาจจะได้ทำคดีเกี่ยวกับลุงคนหนึ่ง
สอบเมื่อไหร่
แน่นหมดแล้วเนี่ย
ปีนี้นะครับ
แน่นมากเลย
ไม่ได้สอบ
เปิด เปิดสอบผมก็ไปเลย
แน่นมากเลย
ไม่ใช่เธอไม่ได้สอบเหรอ
เดี๋ยวมันไหน
ไปนะครับ
สอบหรือยังเนี่ย
ยังครับยังยัง
โอ้โหคิดว่าจะได้ป่ะเนี่ย
เอา
มึงส่ง
ได้ผมผมผมตั้งใจว่าจะได้มันก็ต้องได้
ไม่ได้ฟังเท่าไหร่นะพี่
ผมมีคนติวให้อยู่
นะ แต่ของเธอก็ให้อยู่เป็นตำรวจ
ฮัลโหลโบ
เดี๋ยวผมไปบรรจุอยู่นครสวรรค์
นะ
โล
อยู่บ้านใกล้ๆพ่อใกล้แม่ดีแล้ว
อืม
ไม่ต้องเล่น
ไปอยู่พยุหะเลยสพนั้นมีคดีให้ทำเยอะเพราะว่าเด็กจะไปร้องเรียน
ผมผมอยาก ผมอยากอยู่ใกล้ๆหวานใจดิ
หายใจครับพี่
นะตื่นก่อนนะ แอบหวานใจนะ
ผมกำลังต้นต้นมันแสง
โอ้ยตำรวจตำรวจที่พยุหานี่กูรอเยอะแยะเลยแพรรี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรออีกแล้ว
นี่จะจะเมาให้ฟังวันนั้นจะไปเที่ยวงานใช่ป่ะ งานวัดนี่แหละแล้ว
อืม
ขี่มอไซค์ถือกามาด้วยโอ้ยตำรวจรวมยี่สิบแล้วมันเป็นหนุ่มๆทั้งนั้นเลย เราก็ขาดทุกอย่างเลยพรบก็ขาดท่อกระดัง
อืม
อุ้ยทำไมเงียบ
แล้วโดนป่ะ
อุ้ยตลาด
อุ้ย
จะโดนหรือเขาก็ให้จอดแล้วก็จอดข้าง
โอ้
ที่ไหนได้ตำรวจเป็น เอฟ ซี ใน TikTok ทั้งนั้นเลย
ฮะ
เขารู้จักใน TikTok เขา
ก่อนที่ใครอยู่ข้างๆไม่รู้
มีกาด้วย
โอ้ยเตงทำไร
อุ้ยวิชาเล็บเจียวไหมอ่ะ
ไอ้สัสเองดูของพี่เราไหม สาวโซ่ไหม
ทัน
ดูอะไรอะเดินเดินอันอีกแอคนึงเดินไปสามสิบปี
ตื่นสักกี่โมงดีพรุ่งนี้
เดินได้
สักเที่ยงแล้วกัน
มาจับที่ไหนไปจับไม่จับโอ้ยเขาเป็นตำรวจทุก
เดี๋ยวเอานี้ไปล้างก่อน
หมู่บ้าน
เข้าจอให้ก่อนนะ นิกชวนแม่เจ้าคุยแล้ว
ตำรวจ ตำรวจจริงนี่แน่แต่เขามาอะไรวะเขามาจับพวก กินเหล้าเมาไงเข้าใจไหมเยอะมากเลย
แกนโอ้
มันมาตรวจแอลกอฮอล์
เขาชื่อโบพี่อะไร
ที่เป็นมุม ไปถามว่าทำไมตำรวจหล่อจังเนี่ยเขาก็หัวเราะกัน
ขนาดนี้เพิ่งออกน้ำยังน่ารักขนาดนี้ไม่แต่งหน้าจะขนาดไหน
สเปคป่ะครับแม่
สเปคหมดแล้วแหละแต่ คิดว่าจะมีสิทธิ์ได้เขาไหมเนี่ย
อ้าว
ไม่กูไปด่าพ่ออย่างนี้ด้วย
พรุ่งนี้แม่จ้อไปไหนหรือเปล่าครับ
พี่ทำอะไรครับ
เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย เดี๋ยวถ้าหลับก็ตื่นขึ้นมาจะตอบ
โอ้เขาบอกกำลังไอ้นี่อยู่
อ๋อ
ถ้าเกิดมาไม่ตื่นทำไงนะ
แสดง แสดงว่านี้ก็ต้องไปตื่นก่อนดิ
เออ
พี่
ก็มีโครงการ
ใส่ไหมล่ะ
จะมีจะไปกรุงเทพนะครับประกวด มิสแกรนด์เลยที่กรุงเทพไง ก็ไป ไปกับเด็กต่างหน่อยตอนนั้น
ขอใช้ยี่ห้าเขาบอก
แล้วสรุปผมจีบได้ไหมเนี่ย
เขาบอกฝากไปติดตามให้ด้วย
เรื่องจริงคุยกันนะนี่
เอ๊ะ
อะไรนะครับ
หนูต้องตื่นก่อนนะอย่าหลับ
ขออีกทีพี่ขออีกทีมองไม่ชัดมองไม่ชัดมองไม่ชัด
โอ้โห
เออนี่เลย
อายุยี่สิบสี่แล้ว
เอาใหม่พี่มันไม่เห็นตอน
แม่ไม่ใจอ่อนเลยเหรอครับ
นะต้องตื่นก่อนอันดับแรก
ผมยังไม่ได้นอนผมจะตื่นได้ไง
ต้องตื่นอย่าหลับลึกนะ
กลัวลูก
เก็บเก็บคำพูดอะไรเนี้ยไปไปจีบผู้หญิง
ยอมยอมยอม
อ๋อ
มาใช้กับแม่ไม่ได้หรอก ไม่มี moment จีบกันทางออนไลน์
อะไรนะครับ
ไม่มี moment มาจีบกันทางออนไลน์
อ๋อต้องเจอตัวจริงเหรอ
แล้วอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่
แล้วแม่อยากเจอผมไหมล่ะ
ทั้งหมดเลยพี่
ไม่อยากเจอหรอก
อ่ะพี่แพรจะพาผมไปจริงงั้นอ่ะ
อืมแต่นั้นไม่ได้รุ่นพอเดียวกันใช่เหรอ
ถ้าพูดไปได้บางทีนี่ก็ไม่ค่อยจะตื่นนะ
เราก็นิดนึง
เธอไม่ค่อยจะตื่นนะ
ผมพูดจริงอ่ะ
ก็ตอบความจริงที่คนไทยไม่โกหก
ไม่ใช่
ผมว่าข้างนอกอากาศเย็นมากเลยอะ
นี้
ครับ
เธอเธอต้องพูดแบบเป็นธรรมชาติ
ไม่ชัด
เธออย่าไปแสดงแบบพูดนะ
น้อง แค่นี้
เวลาพูดอะไรอ่ะ
ครับ
เธอเธอชอบแสดงเนี่ย
จริง
เธอไม่ได้เก่งเหมือนแพรรี่เท่านั้น
ต้องแบบ
อ้าวอะไรอะ ทำไมอยากแสดงอะไรอ่ะงงอะไรกันนินทาอะไรฉัน
ขนาดทำนางก็ยังแสดงมาแล้วนะภาษาทางโลกมนุษย์นางจะไปเก่งเลย
อ้าวแม่ว่าหนูแสดงเหรอหนูเสแสร้งเหรอ
ไม่ใช่ แสดงธรรมหล่อนก็ถึงมาเรียนเก้าหล่อนยังเก่งนะแล้วภาษา ไปฝึกมาแล้วจะไม่เก่งนะ
อะไรนิกมันแสดงอะไรอ่ะ
การบอกจะจีบอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยจะตื่นเข้าใจไหม
อืม
ดูว่าดู โอ้โหพี่ต่างเห็นแล้ว
อืม
ใครจะไม่เห็นลำโชว์เหรอ
แต่มันพูดเก่งมันไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เร็ว
อืม
เร็ว
เวลาจะจีบต้องดูหนังหน้าแม่ด้วยนี้
อ๋อ
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
ช่าง ไหนอ่ะ
อย่างนี้เนี่ยสเปค
จีบลงนะ
ไหนอ่ะ
มันก็จะกล้านะเขาก็เขาบอกแล้วกินน้ำเปลี่ยนนิสัยไง
อ่าแล้วก็
ทำให้เลิก
ไม่ผู้ชายจะพูดความ <coughs> ผู้ชายจะพูดความจริงเวลาเมานะถ้านางบอกนางจะจีบแม่แสดงว่าลึกๆนางอาจคิดอะไรกับแม่อยู่
เนี่ย เอาเวลามันสั่งเมามันก็ลืมไปแล้ว ไม่ได้เมายี่สิบสี่ชั่วโมงอะไร
ไหนก็จบไปแล้วนะใช่นะอันนี้ที่ที่ที่มีแบบ
ทำโรงงานทำโรงงานอ๋อเลยโรงงาน
ผมไม่ลืมผมจำได้ผมจำได้
จ้า
น้ำหยดลงหินทุกวันนะแม่จ้อของแบบนี้
ตื่นก่อนดูสภาพต้องดูสภาพหนังหน้าแม่ด้วยนะ
คือมันตีเย็น
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อน
ให้มันหยดไป เราไม่ได้เห็นนะ
อืม
อ่าแย่งแย่งกันไม่ก็ หาง่าย
ผมไลฟ์ทุกวันแม่จ้อจะใจอ่อนไหมเนี่ยพี่แพร
มีโอกาส
อยู่ที่ไรนะ
แบบแรกเธอต้องตื่นก่อนไลฟ์นะ
อืม
หนูจะไปแล้วนะทุกคน
โอเคโอเค
สามแล้วมันเต็มคาราเบลแล้ว
ได้ไปพักผ่อนนะก่อน
ไปเลยนะคะทุกคนไปแล้วนะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะบูบนะเดี๋ยวจะบูบ
ใช่